คนหมายเลขหก คุณเป็นคนมุมนึงนะเอามุมนึงก่อนใจร้อน ขาดการระมัดระวัง ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เออแบบ รวดเร็วเออต้องใช้คำว่ารวดเร็วเนาะรวดเร็วโดยโดยไม่ได้ไต่ตรองอะไรประมาณนี้แต่อีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนเป็นคนที่ไปดูใจตัวเองเนาะขี้สงสารมากเป็นคนค่อนข้างอารมณ์สุนทรีดูดิสองด้านเป็นคนที่ด้านต่างกันมากเลย เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีชอบแฟชั่นเป็นคนที่ อ่ามีคนที่แบบว่าเอ็นดูมีคนรักคนเอ็นดูเป็นคนมีเสน่ห์ใจอ่อนอ่อนไหว ใครใครที่ยืมเงินไปไม่ค่อยได้เงินคืน แบบยืมเงินไปว่าจะไม่ให้ยืมอีกอันเก่ายังไม่มาคืนเลยสุดท้ายก็ใจอ่อนให้ยืมคุณเป็นคนสองมุมเมื่อคุณตกอยู่ในสภาวะมุมใดมุมหนึ่งคุณจะ alert กับมุมนั้นหนักมากอ่ะต้องระวังนิดนึงถ้าคุณอยู่ในมุมของคนใจร้อนคุณจะใจร้อนแบบไม่มีแบบไม่ยับยั้งชั่งใจไม่คิดก่อนตัดสินใจไว แล้วมันจะทำให้การตัดสินใจนั้นถ้าดีๆถ้าไม่ดีคือล้มเหลว แล้วคุณจะรับกับสภาวะการตัดสินใจนั้นไม่ได้ระมัดระวังเลยนะเรื่องนี้เรื่องการตัดสินใจเรื่องการใจร้อนเรื่องการไม่รอบคอบนะคะต้องระมัดระวังนะคนหมายเลขหกแต่อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งคุณเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารเชื่อคนง่ายเป็นคนที่มีสองมุมในคนคนเดียว ให้ไปดูว่าลักษณะนิสัยนี้จริงไหมซึ่งมันเกี่ยวข้องกับงานอย่างที่ครูบอกคุณอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดอย่างเช่นลงทุนตุ้มใหญ่แล้วไม่ได้คิดดีพอมันทำให้คุณอาจจะสูญเสียแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนหมายเลขหกต้องระมัดระวังเพราะมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเรื่องงานการตัดสินใจเรื่องของชีวิตการตัดสินใจเรื่องการเงินอะไรทุกอย่างเลยนะคะ เพราะนั้นต้องให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจจะใจร้อนนะคะแล้วอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรเป็นที่รักเป็นคนใจอ่อนแต่ว่าเรื่องการให้ยืมเงินเนี่ยจากมิตรจะกลายเป็นศัตรูได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ วิธีการก็คือ อ่าหลีกเลี่ยงทุกคนก็คือแบบว่า นะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยอ่ะช่วยแบบว่า อย่าไปหวังว่าแบบจะได้ดอกเบี้ยหรือจะได้คืนอะไรแบบนี้ทุกคนนะคะ เพราะนั้นทุกคนคนหมายเลขหกนะคะปีนี้ปีงูไฟนะปีนี้ปีงูไฟ ครูบอกเลยว่าคนหมายเลขหก ครูอยากให้คุณนะคะฝึก ฝึกนะคะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเพราะคุณมีเกณฑ์ทุกคนคุณมีเกณฑ์ในการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันมีเกณฑ์นะคะคนหมายเลขหกปีนี้ปีงูไฟหมายเลขหกเป็นหมายเลขงูคุณงูเล็ก คุณมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจอะไรบางเรื่อง นะคะเพราะนั้นการตัดสินใจนี้ต้องรอบคอบถ้าคุณอยากตัดสินใจแล้วสำเร็จสมมติฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะอะไรดีล่ะฉันจะสมัครงานนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำอันนี้ฉันตัดสินใจว่าฉันจะอย่างนี้ค่ะถ้าคุณอยากไม่พลาด ครูอยากให้คุณลองฝึกนั่งสมาธิวันละไม่ต่ำกว่าห้านาที ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะแค่เป็นการแนะแนวทางเฉยๆนะคะแค่อยากแนะแนวทางเฉยๆเพราะว่าคุณเหมือนมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะดีมากๆถ้าคุณใจร้อนไม่มีสติ มันอาจจะผิดพลาดหรือคุณอาจจะตัดสินใจซื้อรางวัลที่หนึ่งมีคนเอาลอตเตอรี่มาขายให้คุณสิบใบ แล้วคุณกลับแบบ ใช้วิจารณญาณแบบว่าใช้อารมณ์อุ๊ยไม่ออกหรอกไม่เคยถูกอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะผิดพลาดแต่ถ้าเกิดว่าคุณนั่งสมาธิมีสติมีปัญญาเป็นเลิศคุณอาจจะคิดว่า อ้าว เลขนี้มันตรงกับเลขบ้านเราเลยนี่หว่า เฮ้ยสงสัยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจัดให้เราซื้อเลขบ้านอ่ะไม่แน่การตัดสินใจนั้นอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมเพราะนั้นนะคะคุณมีเกณฑ์ต้องได้ตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้อีฉันก็สมมุติให้เฉยๆนะคะเพราะนั้นมีเกณฑ์ตัดสินใจ นะคะประมาณหลังเมษาไปจนถึงธันวาเมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคน